สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ซ่อมฝา4วาล์วนะครับผม วาล์วหม่องโลกครับผมหม่องหัวลูกสูบครับคดเลยครับนี่ครับ ก็ของใครคดขาดนะครับ มาจัดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเป็นบ่านะครับ ก็วาล์วมีทั้ง 4.5 และ 5 มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันครับผมตัดคู่เลย ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องวัดก่อน วิธีวัดนะผมก็จะใช้ของเดิมนะผม วัดกับตัวใหม่ครับ ที่เราจะตัดนะครับผมนี่ หมุนให้รอบเลยครับ มันคดช่างมันครับ ถ้ามันคดก็จะมีฝั่งหนึ่งต่ำฝั่งหนึ่งสูง นะครับ เราก็เฉาะเข้าไปตรงกลางนะครับ มันก็จะได้ช่วงกลางของมันพอดี นี่ครับหมุนให้รอบเลยครับ หมุนให้เป็นรอยครับเมจิกเราขีดไว้ ต่อไปก็ตัดครับผม เล็งให้กลางเลยนะครับ ตรงที่เรามาร์กไว้ ทีนี้ทำการตัดแล้วครับ วาล์วเดิมยังคดครับผม ถ้าชนคดหมดครับ ให้เป็นระดับสุดยอดไทเทเนียมก็คดครับถ้าชน เสร็จแล้วหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวดูว่าเป๊ะหรือเปล่านะครับ เป๊ะหรือปัวครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่มันจะอยู่ในร่องของมันนะครับ นี่ อันที่มันแหงนมันก็จะอยู่บนนะครับอันที่มันงุ้มมันก็อยู่ล่างนะครับศูนย์กลางของมันคืออยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ให้ชัวร์นะครับใส่ฝาวัดอีกทีหนึ่ง มีฝามาไม่ต้องกลัวครับนี่ ของเดิมท้ายเท่าไหร่ ตัวนี้27 24นะครับวาล์วเบลเลอร์เลยลูกอะไรครับเนี่ย น่าจะ30 ฝาครับ34 ครึ่งครับประมาณนี้ ตัวนี้มีแหวนด้วยนะครับผม ประมาณ34นะครับ รวมแหวนด้วยน่าจะ35ครับท้ายวาล์วตัวนี้นะครับ35นะครับ ทีนี้เราได้หนึ่งตัวแล้วนะครับอีกตัวนึงหายครับผม อ้าว นี่ครับได้หนึ่งตัวแล้วครับอีกตัวนึงง่ายเลยนะครับ ก็เอาตัวที่ตัดแล้วนะครับวัดเลย ยังไงก็เท่ากันครับสองตัวไม่เพี้ยนแน่นอน เอาตัวแรกเป็นหลัก เราก็วัดร่องก่อนครับ นี่ครับวัดร่องก่อนเลย ร่องเท่ากันครับผม ต่อไปก็ตัดท้ายแค่นั้นเอง นี่วัดท้ายเลยครับ ง่ายๆครับ ยาวกว่าก็โหลดลงนิดนึง เสร็จแล้วแล้วก็จะวัดอีกครั้งหนึ่ง 34 34เท่ากันเป๊ะครับ เสร็จแล้วก็ไปชุบแข็งครับผม มาดูชุบแข็งต่อครับ วิธีนี้ก็สำคัญมากครับ วาล์วจะดีแค่ไหนถ้าชุบไม่ดีก็ตูดบานครับ ประมาณ 800 องศาฟาเรนไฮต์ครับ ความร้อน วาล์วเกือบหยด ชักขึ้นมาควันโกนะครับ ต่อไปก็ปัดเงานะครับผม เก็บสารชุบออกครับผม ตอนนี้ก็จะแข็งแล้วนะครับ ท้ายวาล์วก็จะไม่บานแล้วนะครับ ถ้าไม่ชุบ ตัดเฉยๆเอามาใส่ท้ายวาล์วบานแน่นอนครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตัดเปลี่ยนวาล์วซ่อมวาล์วสนใจก็ส่งมาทำได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ